สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สิบหกเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะเอามื้อนี้ค่ะแอดภาพพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางอ่าลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงาค่ะแนวทางมื้อนี้ของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพระอาจารย์
อ่ะเจริญพรเนาะเบิ่งแล้วรวยก็เคยดูเบิ่งแล้วรวย ก็ฟังหลวงพ่ออยู่อ่า
ค่ะ วันนี้มาถามลาวนะคะ
วันนี้มันมีทั้งลาวทั้งไทยครับ
ใช่ค่ะ
เออมันจะออกอะไร
ก็
<laughs> ลาว อยากปล่อยลาว
ค่ะ
อืม ปล่อยลาว เลขหน้า เลขท้ายสามตัวหลังก็ให้เขาตัดเอาเองนะ
ค่ะค่ะ
เลขหน้าเราตัดไปให้
ค่ะ
แล้วก็ลงเขียนนะให้ชัดข้างหน้าแบบข้างหลังนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เอาเลย
ค่ะ
อ่าพร้อมก็เอานะ พร้อมก็ เลขสามตัวบน เลขปักหลักนะ
อ่าเลขปักหลักนะคะ
ปักหลักเก้า เจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
สามตัวบน
ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
สองตัวล่าง
ค่ะ
เลขหน้านั่นแหละ
ค่ะ
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
อ๋อศูนย์ห้า
อืม
ค่ะ
เออมาพูดติดกัน
ศูนย์ห้า
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
ศูนย์ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
แค่นี้แหละ
ค่ะ
เลขท้ายสองตัวทั้งบนก็ให้เขาตัดจากก็กลุ่มบน จากกลุ่มสามตัวเอาเองนะเผื่อจะรักตัวไหนก็ตัดเอาตัวนั้น
จ้ะ ค่ะ
นี่เป็นงวดแรกที่ลองตัดเลขท้ายสองตัวคู่หน้าให้นะ
อืมค่ะพระอาจารย์
อืมเป็นเป็นงวดแรกเห็นมันมาข้างหน้าเรื่อยเลยงวดที่แล้วก็มาเก้าเก้าเจ็ดมาเอาเลขปักหลักมาออกข้างหน้าหมดเลยออกข้างหน้าก็เลยลองดูซิเผื่อมันจะมานะ
ค่ะ ค่ะ
อืมงวดที่แล้วก็หกเก้าเก้าก็มาทั้งเก้าหกเก้าเลยมาถ้าเราซื้อก็ถูกเลยเก้าห้า
ค่ะ
เก้าห้ามันมาเก้าห้าแปดไงถ้าถือก็ถูกถ้างวดนี้มาเก้าห้าเจ็ดศูนย์ก็ถูกอีก <laughs> เออมีหลายเบอร์อยู่นะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
มีหลายเบอร์ก็เผื่อจะมีใครโชคดีแต่หวยเราก็ยังได้ลุ้นไปหลายงวดนะ
ค่ะพระอาจารย์
เราก็จะสิ้นเราเขายังไม่สิ้นปี
ค่ะ
เรายังไม่สิ้นพศเราจะไปสิ้นปีของเขาเมื่อไหร่ไม่รู้
<chuckles> ก็ไม่ใช่สิ้นปีนี้เหรอคะพระอาจารย์
มันสิ้นปีเหมือนกับเรานี่แหละ
อืมไม่ไม่แน่ใจนะคะพระอาจารย์คะ <laughs>
<laughs> ยังไม่รู้วันวันชาติลาวยังไม่รู้กันนะวันชาติลาว
ใช่ใช่ค่ะ
วันสิ้นปีของเราเราก็ไม่รู้ของของวันเพิ่งสามสี่ของเราเท่าไหร่ไปแล้วอ่ะของเราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่แล้วของมันเพิ่งสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ขึ้นยี่สิบห้าอืมอ่ากินข้าวเที่ยงหรือยังเนี่ย
ค่ะ ยังเลยค่ะว่าจะลงแนวทางให้หมดก่อนค่ะพระอาจารย์เพราะว่ารัฐบาลไทยนี้ช่วงนี้เขาก็ไอ้นี่แล้วพักแล้วถึงบ่ายโมงใช่
พักแล้วเหรอ พักแล้วเหรอพักแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นก็มันมันเขาจะปิดช่วงบ่ายนะคะเขาเขาไม่รับช่วงบ่ายแล้ว
อืม บางบางช่องให้ใครว่าล็อกได้ไม่ได้มันก็เป็นเราก็ไม่รู้จะล็อกหรือไม่ล็อกมันก็ตรงของเราก็ถือว่าถูกเออ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> เราซื้อวัดดวงนะเราไม่ถือว่าล็อกไม่ล็อกนะ
จ้า
หวยคำนวณนี่มันก็เหมือนกันแล้วเนี่ยถ้ามันมาตรงกับของเราก็ว่าแม่นถ้าไม่ตรงมันก็ไม่ถูก
ค่ะใช่เนาะ
งวดนี้มันงวดนี้มันฝันฝันแต่จับปลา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 จับแต่ปลา
<laughs>
ทั้งปลาติดข่ายทั้งปลาติดทุมปลาติดแหจับปลาทั้งทั้งสองอาทิตย์เลยอืมดูที่มันจะเข้าไหมอืม
ค่ะ ถ้าจับปลานี่ก็จะไม่ได้จับเงินเลยเหรอคะพระอาจารย์
เออใช่มันเหมือนน่ามันน่าจะมีโชคชัยบ้างแล้วนะเพราะมันมาเนี่ยถ้าปีหน้านี่จริงเลยมันจะไม่มีโชคนะปีหน้ามันจะไอราศีตุลมันจะเด่นนะเพราะพระอาจารย์ตกราศีตุลนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะพระอาจารย์
ตุลราศีตุลมันจะเด่นปีหน้านี่ก็บอกเบิ่งแล้วรวยเลยครับปีหน้านี่ตามพระอาจารย์ตามไปเรื่อยๆนี่
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ดังเฮฮา
ค่ะ
เพราะ มันราศีตุลมันเด่น
อืมปีหน้าเหรอคะ
ปีหน้ามันจะเริ่มโดดเด่นขึ้นมาพฤษภากลางกลางปีนะ
อืมค่ะ
กลางปีแต่เราก็ค่อยทำไปเรื่อยเราก็ให้ไปเรื่อยเล็กๆน้อยๆให้ไปซื้อไปให้ไปซื้อไป มันก็ ถ้าวัดมันก็มีงานเรื่อยนะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่
ค่ะ
แต่ช่วงปีใหม่เนี่ยมัน จะมีรายได้เยอะช่วงปีใหม่เนี่ยเข้ามาช่ำเนี่ยจะได้เยอะ
อืมค่ะ
วันนึงคนมาเที่ยวเป็นหมื่นๆคนนะ
โอ้ค่ะ
อืมก็ใช้บาตรทำบุญกันไปตามเรื่องถวายสังฆทานพรมน้ำมนต์ไปตามเรื่องราวของพระไปแหละ
ค่ะ
ก็เอาแค่นี้นะ
จ้า
เย็นก็จะซื้อลาวก็ซื้อตามหลวงพ่อนี่แหละนะลาวมันยังอยู่หลายงวด
จ้า
งวดนี้มันน่าจะมาลองตัดเลขเลขข้างหน้านะ
ค่ะ
รักเลขไหนก็ใส่ไป
ค่ะ
ตัดเลขข้างหน้าเป็นเลขล่างนะตัดให้แล้วนะข้างล่างที่ตัดสองตัวให้นะ
จ้า จ้า
เป็นเลขล่างรักเบอร์ไหนก็ใส่ไป แล้วเลขบนก็ตัดเอาจากสามตัวคู่หลังนั่นแหละใส่ไป
ค่ะ
คู่ไหนก็ได้ถ้ารักก็ใส่ไปตัวละห้าบาท เลือกไว้ดูไว้ก่อนก็ได้ เพิ่งจะดูหลวงพ่อใหม่ว่าโอ๊ยจะแม่นจริงหรือเปล่าลองดูไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าถูกถ้าถูกอีกงวดนี้งวดหน้าตามไม่ถูกโอ้ไม่แน่จริง
<laughs>
โชคดีไม่ใช่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะการรับ
หาข้าวหาปลากินนะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
โชคดีโชคดีเจริญพรเลย
จ้า ค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะเลขปักหลักค่ะมีเก้าเจ็ดศูนย์นะคะชุดบนนะคะมีหาเก้าศูนย์หาเจ็ดศูนย์เก้าหาเจ็ดเจ็ดหาเก้าเก้าศูนย์หนึ่งค่ะล่างค่ะมีศูนย์หาเก้าหาเจ็ดหาศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง อ่าลาวพัฒนานะคะแนวทางจากปู่สามเงาเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะอย่างไรก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะเอาสำหรับอ่าลาวพัฒนาของปู่มื้อนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแบนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ